โห โรงเรียนใหญ่มากเลย แล้วคนหายไปไหนหมดเนี่ย สงสัยเรามาเช้าไป ทำไมแม่ต้องส่งมาเรียนที่นี่ด้วยอะ แสดงว่าที่นี่ต้องมีอะไรดีแน่ๆ อยากรู้จังว่าโรงเรียนนี้เป็นยังไง
นี่โรงเรียนตากพิทยาคมเปิดตั้งแต่พศสองสี่สี่สาม ร้อยยี่สิบกว่าปีที่เป็นตำนานคนต่างส่งลูกหลานมาเรียนที่นี่กัน เป็นโรงเรียนใหญ่พิเศษของจังหวัด บริหารโดยผอ.ภูธนพัฒน์ท่านก็พัฒนาอาคารการศึกษาบุคลากรและสถานที่
โห โรงเรียนใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอพี่ แล้วผมต้องไปที่ไหนอะไรยังไงบ้างเหรอครับ
โอเค อาคารหนึ่งร้อยสิบเอ็ดปี นักเรียนเข้าแถวกันตรงนี้หนึ่งร้อยสิบห้าปีหนึ่งร้อยสิบเก้าปี อาคารใหม่เต็มด้วยเทคโนโลยี ที่นี่ห้องประชาสัมพันธ์ เงี่ยหูฟังข่าวสำคัญ เก็บของที่หายเอาไว้แล้วก็เปิดเพลงธรรมะตอนกลางวัน ห้องเรียนสะดวกสบาย ห้องน้ำสะดวกสบาย หอประชุมสะดวกสบาย ห้องปกครองสะอาดสะดวก เฮ้ยครูกาย
นี่พวกเธอมาทำอะไรกัน
ห้องสมุดสะดวกอะ
นักเรียนที่ห้องสมุดเงียบๆหน่อยค่ะ
อ๋อ ขอโทษครับ ต้องขยับเข้ามาใกล้ๆหน่อย
ห้องสมุดหนังสือก็ดี จะยืมหนังสือก็ฟรี แอร์ก็เย็นดี แต่มีคอมพิวตี้ เตอร์หรือเปล่าพี่
เดี๋ยวมันไม่ลงหรอก
แล้วทำไมเราต้องกระซิบกันด้วย ผมว่าไปคุยข้างนอกดีกว่าครับ เออพี่ว่าแต่มีโครงการห้องเรียนอะไรบ้างนะ ผมลืมไปหมดแล้ว
เดี๋ยวเพื่อนพี่เล่าให้ฟัง
มีนักเรียน สองพัน กว่าคน แต่ละคนมีรูปแบบเป็นของตน โรงเรียนก็เลยเห็นก็เลยมีโปรแกรมดีให้เลือกตามที่ตัวเองสน เอส เอ็ม เโครงการวิทย์คณิตอย่างเท่ กิจกรรมมากมายใครจะเป็นนักวิจัยมาทางนี้เลยครับเพ่ เอส เอ็ม อี ตีแตกคณิตวิทย์อังกฤษสายสุขภาพ
เฮ้ย
ใครจะเป็นหมอเภสัชทันตสัตวแพทย์โปรดทราบ Pre-Engineering โครงการเข้าที่จริงผมขอขิง ได้ใส่เสื้อช็อปไปฝึกงานเหมือนได้เป็นวิศวกรจริงๆ เอ็ม อี พี not just about learning A B C we study a wide range of subjects in both Thai and English and U C E I S วิทย์คณิตคอมพิวเตอร์มีสื่อเป็น English ครูสอนให้คิด ให้ได้เป็นได้มากกว่าเด็กวิทย์คณิต เอส เอส ที สายศิลป์ของโรงเรียนเราก็มีสังคมวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีเหมาะกับนักเรียนยุค ห้าจี
แล้วครูที่นี่เขาเป็นยังไงกันบ้างพี่
อ๋อ คุณน่ะเหรอ
นักเรียนหันหน้ามาทางกระดานค่ะ
มีแต่ครูมืออาชีพออกแบบการสอนได้ทันสมัยนักเรียนมีข้อสงสัย ยกมือขึ้นถามครูจะบอกให้จะเป็นวิทย์หรือคณิตอยากจะฟิตฝึกอังกฤษงานประดิษฐ์หรือจะเป็นวิธีคิดทำอะไรตอบได้ชี้ทางออกให้เหมือนครูนั้นเป็นเข็มทิศ
สื่อนวัตกรรมก็มีอยู่มาก อุปกรณ์ขอใช้ไม่ยากอยากจะร่างอยากจะสร้างอยากจะวาดอยากจะคาดก็สามารถหาโอกาสใช้ได้ไม่พลาด กิจกรรม
เราก็มี
เสริมสร้างความ สามัคคี
เราก็มี
หรือวิชาการ
เอาเราก็มี
จัดค่ายจัดติวก่อนสอบให้ฟรี
ถ้าผมเรียนจบที่นี่ ผมจะมีโอกาสไปต่อที่ดีดีใช่มั้ยพี่
น้องครับ ฟังพี่นะ โรงเรียนเราอะ
ผล โอเน็ต Day ได้รับ ไอ คิว เอ โอ บี คิว เอ เอาเราก็มี และยังมี เอ็ม โอ วี Award อ่ะ
ผ่านมาทุกๆปี ก็ได้รางวัลมาตลอด ผ่านมาไม่นานก็ได้รางวัลพระราชทานที่เพิ่งจะได้เอามาก่อน
น้อง
อดแล้ว
เฮ้ยวันนี้ไม่มีนักเรียนเลยเหรอ
โรงเรียนเปิดวันพรุ่งนี้นี่หว่า
ตากพิทยา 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 ตากพิทยาคม ตากพิทยา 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 ตากพิทยาคม แรงเรียนอบรมลูกศิฟ้ากล้าแกล้งดวงคบเพลิงแนวเป็นแสงสว่างส่องทางศึกษาความรู้ความดีมีเกียรติยศปรากฏสาธา
เป็นประทีปทำงามกริยาดวงจิตแจ่มใสสู่วิชาโนภาวะโหติชื่อแนวดำเนิน เป็นผู้รู้ดีเป็นผู้เจริญทั้งกายและใจมุ่งพัฒนาคุณภาพชีวิตและสังคมไทยนั่นคือหลักชัยของลูกสีฟ้าตากพิทยาคมพวกเราเรียนดีประพฤติดีและทำงานดีรักษามัคคีรักหมู่พ้องเพียงพึ่งพาสุขสม
เดี๋ยว แล้วเสียงออดเมื่อกี้คืออะไรวะ
สงสัยเขาคงจะ test ระบบอะมั้ง ไปไก่ทอดเถอะ ได้ข่าวว่าเปิดใหม่